สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันพุธที่ 13 ตุลา 64 นะครับ ทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องการเปิดประเทศนะครับ รับนักท่องเที่ยวต่างชาติของประเทศเรานะครับ ที่กำลังจะมีการพิจารณาเปิดนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ท่านนายกได้แถลงว่า นะครับ อาจจะเป็น 1 พฤศจิกายนนี้เลย ซึ่งก็อีกแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็น เรื่องของบทวิเคราะห์นะครับ เหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงจำเป็นนะครับต้อง เร่งนะครับเปิดประเทศนะครับเพื่อให้การท่องเที่ยวนะครับธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนั้นฟื้นตัวกลับมานะครับ ก็ คลิปนี้จะชวนมาดูข้อมูลนะครับว่า เศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนั้นมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศแค่ไหนนะครับทำไมเราถึงต้อง balance กันระหว่างความเสี่ยงนะครับกับภาวะเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งจากถ้อยแถลงคำหนึ่งของท่านนายกนะครับก็ได้มีการพูดไว้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า เราปิดประเทศมานานพอสมควรแล้วนะครับ ความลำบากนะครับของ ผู้ประกอบอาชีพนะครับที่อยู่ในด้านภาคบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคโรงแรมร้านอาหารหรือภาคบริการการขนส่งใดๆก็ตามครับที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดกับภาคการท่องเที่ยวนะครับ ก็ถือว่าหยุดชะงักมานะครับนานมากแล้ว การจะลากยาวต่อไปอีกเนี่ยก็จะทำให้ ผู้ที่ประกอบอาชีพเนี่ยไม่สามารถที่จะทนต่อไปได้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการ เล็งเห็นถึงความสำคัญของความเดือดร้อนนะครับของภาคการท่องเที่ยว ทีนี้เรามาดูข้อมูลกันบ้างครับว่า เศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของไทยนั้นไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวมากแค่ไหนนะครับก็มีข้อมูลอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ข้อมูลแรกครับก็คือรายได้รวมของทั้งประเทศไทยนะครับอ้างอิงย้อนไปที่ปี 62 นะครับเป็นข้อมูลล่าสุดที่มี ใน 100% ของรายได้รวมของทั้งประเทศนะครับคำว่ารายได้รวมทั้งประเทศก็คือรายได้ของคนไทยทุกคนรวมกันใน 1 ปีนะครับ มีอยู่ถึง 20% นะครับ ที่เป็นภาคการท่องเที่ยวนะครับก็แปลว่ารายได้ของคนไทยนะครับ รวมกันนะครับถ้าคิดเป็น 100% มี 20% เลยที่เป็นภาคการท่องเที่ยวนะครับซึ่งพอเกิดโควิดนะครับภาคการท่องเที่ยวหยุดชะงักไปก็หายไปแล้ว 20% นะครับ ซึ่ง นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังโชคไม่ดีนะครับมาเจออุทกภัยนะครับอุทกภัยก็ทำให้ภาคเกษตรซึ่งเป็น รายได้ส่วนหนึ่งของประเทศนะครับที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเนี่ยก็หดหายไปอีก ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่จะกลับมาฟื้นนะครับกำลังซื้อได้นะครับก็คงต้องอาศัย กำลังซื้อจากภาคนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับเข้ามา เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็มีข้อมูลตัวที่2ครับก็คือว่า2ใน3นะครับของรายได้ภาคการท่องเที่ยว มาจากรายได้ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแปลว่าถ้าหากว่าเรานับรวมนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวของทุกคนนะครับ มีถึง2ใน3นะครับที่เป็นเงินตราที่ต่างประเทศเข้ามาจับจ่ายนะครับแสดงว่ามีแค่1ใน3เท่านั้นที่เป็นรายได้จากการท่องเที่ยวที่คนไทยเที่ยวกันเองฉะนั้นแล้วนี่คือความสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ สัดส่วนนะครับของมูลค่าการท่องเที่ยวนะครับ และข้อมูลตัวที่3ครับอันนี้ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับเรามีตำแหน่งงานนะครับที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวถึง3ล้านงานนะครับที่ได้รับผลกระทบ คำว่า3ล้านงานนั้นนะครับ เป็นการเทียบเคียงนะครับกับชั่วโมงทำงานแบบเต็มเวลาแล้วเฉลี่ยออกมาเป็นตำแหน่งงานนะครับจำนวน3ล้านงานด้วยกัน ฉะนั้นแล้วการที่ถ้าหากว่าเราเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะทำให้ ผู้ที่ตกงานไปช่วงตลอดที่ผ่านมาจำนวน3ล้านงานนั้นได้กลับเข้ามาสู่ภาคธุรกิจเข้ามาสู่การจ้างงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือ3เหตุผลนะครับที่เป็นเชิงตัวเลขนะครับให้เห็นว่า เรานะครับ พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวถึง 20% นะครับแล้วก็2ใน3เป็นการท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับที่เป็นรายได้นะครับแล้วก็มีตำแหน่งงานถึง3ล้านงานด้วยกันนะครับ ทีนี้แน่นอนครับก็คงต้องมาดูประกอบกันระหว่างความเสี่ยงนะครับกับ ภาคธุรกิจที่จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อนะครับก็เป็นเรื่องที่ทาง รัฐบาลก็ต้องไปดูนะครับควบคุมนะครับทั้งแผนป้องกันความเสี่ยงแล้วก็การเปิดประเทศก็จะต้อง balance กันด้วย นะครับก็หลังจากนี้ไปนะครับเราก็จะได้เห็นการประชุมนะครับของ คณะชุดใหญ่ที่จะพิจารณาว่าการเปิดประเทศนั้นจะเริ่มที่กี่ประเทศจะให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้คือ1พฤศจิกายนนะครับที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวส่วน1ธันวาก็จะเป็นในประเทศไทยปลดล็อกให้ ดื่มสุราในร้านอาหารได้นะครับอันนั้นคือ1ธันวานะครับก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่ามาตรการหลังจากนี้นะครับทั้งด้านการเปิดประเทศและการปลดล็อกจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่แล้วก็ท้ายที่สุดช่วงสิ้นปีหรือปีใหม่นะครับก็จะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมด้านการกระตุ้นกำลังซื้อนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็ซบเซามานานพอสมควรแล้วนะครับก็คงจะต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจต่อไปนะครับและนี่คือข้อมูลที่ นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ถ้าหากมีข่าวสารมาตรการเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ